มาเลยกำลังดี
ไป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 นี่แหละมึงไม่มีทางเลือกแล้วมึงเดินไหนไม่ได้แล้วอ่ะ
อ๋อ
ไปนู่นเลยอู้เลย เออไปเลยมันไม่กล้ากินมึงหรอก มึงจะแหลมมาอยู่แถวแถวนี้นะ
ไปเลย
ไปเลย
ไปไหนวะ
หรือว่าจะเอาตัวนี้ไป
เฮ้ยมันจะต่อสองมึงแล้วนะ
เอาไง
นี่ มึงต้องมานี่ก่อนมาเนี่ยให้มันต่อไป แล้วมึงก็เดินตรงนี้เออ
ต่อดิ
ต่อ
ต่อไป มึงเข้ามานี่
กินดิ
กิน
เฮ้ยหยุดหนีสองไม่ออกเอา
บังคับเลยบังคับสอง
เอาทำไมอ่ะเราก็เรา
มึงไปบังคับมันดิ
เอาสองเข้ามันละสอง
สองเข้า
เออมึงมีทางเลือก
ไปทางโน้นไปทางโน้น
ไป
อืม
เปิด
เฮ้ยไม่ได้มันต้องแย่ก่อน
เปิดครับเปิด ต้องแย่แล้วว่ะ
ต้องแย่ไปก่อน
เขาเข้าฮอตสองนะพี่
ได้ไม่เป็นไร ตัวเราเยอะแยะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งไปเข้า
เอาเป็นทอดได้เนี่ยอ่าเติมไปก็ด้วยเติมมาด้วย
เอามันเข้า เข้ามันเข้าเลยเหรอ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เติมเติมด้วยก็เติมสองตัว
เอาเอาตัวนี้ออกมานี่ก่อน ออกมาแค่นี้อ๋อ
ไปเว้ย
เฮ้ยมันจะเอาแล้วนะ
เอาไหน
อืม
ก็เลิกดิ
หมาหมาตั้งป้อมเดี๋ยวมันเนี่ย มันต้มมึงไม่ได้
ลากมาดิ
มันต้มไหนวะ
ไปดิเดินขึ้นไป
มาดิมา
พี่ไปทำอะไร
ก็มันมานี่มันก็ต้มยังไงตัวนี้ก็ฮอตมันก็เสมอได้อยู่ เนี่ย
ไป
เป็นอะไรล่ะ เนี่ย
เฮ้ย
เอ้า
ไป
เห็นป่ะ
ทำไมวะ ขึ้นมาดิ
ขึ้นนี่เลยเหรอ
ขึ้นไปเลยขึ้นมาเลย
ขึ้นเลยเหรอ
อืม แพ้ก็แพ้สิวะ
เอาออกมาออกมา
เข้าไปเข้ามุมไป
เอามุมเหรอ
เออ
โอเค
เอามาเนี่ย เอามา
ทำไมวะ
ไปกิน
ถ้าเกิดไป
ไปเลยไม่รอแล้วไปเข้าฮอตแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
กินกินเลยไหมเรา
กินก็คนละตัวแค่นั้นเอง
อ้าวเนี่ย กล้ากินกูไหมเนี่ย
การ ได้ว่า
แพ้รู้ไม่ได้บอก มาอยู่ทั้งคน เอาไง มึงกินมึงแพ้อ่ะ
ทำไม
เอ้ากูยัง
อย่า
มันไม่ได้
สองนะ
คำดิถ้าคิดไม่ออกก็อย่าเพิ่งไปคำ
เออมึงอ้าไปงั้นอ่ะ
โอ้ มาเนี่ยมาเนี่ย
ไปก่อนเลย
มา
มาเหรออ้าวมา
มา
เอา ก็ไปดิ
ไป
อ้า
เราหนีออกเราหนีออกไงล่ะ
ตื่นที่หาย ทำไมอ่ะ
มันเป็นอะไรหนีไม่ออก
เออมานี่ก็ยังได้เลย
เออ
มันเป็นอะไรหนีไม่ออกวะ มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรหนีไม่ออก
อาต้มเนี่ย เฮ้ย
ทำไม
โอ้ยเขาฮอตสามไปก็แค่นั้นแหละตัวนู้นอยู่นู่นแล้ว
สับกิน
โอเค บ้า
<laughs> ทำไม
แล้วแต่มึงแล้วแต่มึง
เอากินไปเลย
แล้วแต่มึง
ก็ได้เราก็เขาก็กินตัวนี้
กินไหน
เอากูกินหมดแหละ
เขาเขา
กินไหนกินเนี่ย
ไม่ถ้าเราถ้าเรากินนี่ถ้าเรากินนี่
จับกินเขาก็
เอ๊ะนะ
เขาไม่ได้แพ้อะไร
เอาก็กล้าไหมล่ะเอาลองดูดิ
เอาเดินดิ กินเลย
มึงกินก่อนได้ไหม
เออ
แพ้
แพ้ไง
อย่าเอ้ยแผลมันรู้มันเห็นว่ะ
ดูฮอตตัวนี้เราไอตัวนี้กินฮอตเรา
มันเห็นว่ะ เออมันเห็นมันเห็นไม่เป็นไร
อ่ะไป
แต่มันก็เสมอไม่ได้แพ้
แล้วแต่มึง
ไปเขาฮอต
ไปแม่งเลยดูดิอุดแม่งเลยเนี่ยเข้าฮอตอุด
ไปแม่งเลยไอ้เหี้ยเราก็ไปเหมือนกัน
ไอ้สัตว์ จับแดดแล้วกูก็แพ้ไปนั่นแหละ
ไหนวะ
จับแดดเลย
เนี่ยจับเด็กเนี่ยผมแพ้พี่แล้ว
ใช่
แล้วกูจะไปเดินไหนอะ
เพราะตัวนี้มันเป็นฮอตไง
ไหน
มึงโดนกูหลอกหน่อยเดี๋ยวมึงเป๋เลย
เนี่ยบอกตรงเนี่ยไม่นิ่งอ่ะ
เอากูกินมึงนะ
มาเด็กมาอ่ะ
เอากินอ่ะ อ่ามึง
มา
อย่าไปซีเรียสพี่
นะ ต้มมันเลยไหม
ต้มไข่
เอาไปบอมไอ้ต้มมัน อ๋อเสมอ เดินไงก็เสมอ
หมากนะ
คนเยี่ยมพี่
ชนะได้ไง
บอกบอกบอกพี่ต๋องนะ
ชนะน่ะ
ฮะ
ไม่ชนะนะ
แล้วพี่จับกลางอ่ะชนะ
ชนะเด็กกูก็พูดให้มันอยู่ พูดให้มันหลงหลงหลง
ตอบว่ากลัว
ความกลัวสองศูนย์
เออ พี่ออตามเลย
มึงดูดูหน่อยดิบอม
แล้ว
ให้มันโหดหน่อย สามสี่ต้องมา
ยิงรับ
สามสี่ต้องมา
ไป
เด็ก
เออ สูตรนี้มึง
ไป
สูตรนี้อะมึง
มึงมึงรู้
เดี๋ยว
ขึ้นไปเลยมันกินก็มานี่
ขึ้นมาขึ้นมานี่
ไม่ต้องกินหรอกมานี่
กินแล้วมันก็รับ
เดี๋ยวนะ
มานี่ก่อน
มานี่
มานี่เราก็จะ
แป๊บหนึ่ง
เออ
ไปก็ได้
แล้ว
ไป
แล้วแล้ว
กินที่เรา
ปล่อยเขากินไป
ไม่ไม่ต้องกินไม่ได้หรอ
กิน ไม่ได้ก็เบอร์กินเถอะ
ผมผมอยากไปเนี้ย
กินมันก็อด
บอกคุณกินนะ อุดจะอุดไป
ไม่ต้องจะอุดทำไมอะ
นะ อ้าวก็ทำไมอ่ะ
เอาไปจ้างอุ้มก็หรอ
ก็เราก็เดินตรงนี้เดี๋ยวนะก็มันต่อไม่ได้เพราะเรากินตรงนี้ยังไงมันเดินตรงนี้
ถ้าเกิดเรามาเนี่ย เขาเปิดไม่ได้นะ อ๋อเขาไปเดินตัวนี้เหรอ
กิน ไปเนี่ย
ก็ไปเถอะมาเถอะ เอาแป๊บนึงมึงมาเข้าฮอตนี่เนี่ย
เฮ้ยแหลมไปมันไม่ดี
เขามานี่ดักก็ช่างเขาปล่อย
มันมันเข้าเนี่ยมันเข้า concept ของไอ้รักแล้วเนี่ย
ไอ้รักไหนวะ
ที่ว่า เดี๋ยวมันก็เดินมาล็อกตรงนี้ไงไม่ให้เราเดิน
ก็เอาดิพี่ต๋อง
มันก็เปิดตรงนี้ไปสิเออ
เปิดไปนี่เดี๋ยวเออ
อ้าว อ้าว อ้าวทำไมกินแบบนั้นนะ
ไอ้เหี้ย ก็ไปสิให้เขากินสองไป
มันไม่กินนะเด็มันไม่มีการขยับ
ก็เดินมานี่ดิ
ก็กินไปทีเนี้ย
กินดิ เออ
เราเข้ามุมใช่ไหม
เออ
หรือว่าเราจะหนีไปเข้าฮอต
ไม่นี่ดิมึงคนละตัวไปเลยได้ไหม แย่ไปเลย
ถ้าเกิดมานี่เขาหนี
ไม่ไม่แย่นี่เลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ใจเย็น
ตาคนละตัวฮอตสองตัวนะ
แย่เลย แย่แล้วคุ้ม
มาไป
แย่เลย
กินไหน
กินนี่ดิ
เออ ไป
ไป
เขาเข้าได้ที่ไหนแล้ว
ไปเข้าตัวเดียวก่อนมันลง
ไป
เฮ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เข้าตรงนู้นอ่ะ
ตัวเดียวก่อนตัวเดียวก่อน
โอ้ยทำไมเข้าตัวนั้นวะ ผมไม่เข้าใจพี่เลย
ไปเข้าตัวเดียวก่อนเดี๋ยวมันเข้าไม่ได้
เอา
เอาเราไปเอาให้เอาตัวเขียวก็เอาตัวแดงเข้าไปอย่างเงี้ย เอาตัวแดงเข้าไปทำไมไม่รู้
แกมั่ว
เฮ้ยไอ้บอมมึงมีโอกาสสูงมากตอนนี้ ดูจากดูจากไอ้นั่นนะ
เอาเอาฮอตออกมาดิ
เอา
อ้าว
เอาเลยนะเอาเลย
ไปเข้าฮอตนั่นแหละนู่นแหละเออ
เอาไป
ทำอะไรวะนะ เดี๋ยวใจเย็น มันก็ไปดิไอเบี้ยตัวนี้
ไปฝั่งนู้น
เฮ้ยอย่าไปไปตัวนี้อันตราย เดี๋ยวนะ คิดเยอะ
อย่ากู
อะไรไปนี่ไม่ได้รู้หรอกนะแหมโอ้โห
ก็บอกไว้ก่อนไม่ใช่จับคิดก่อนเออจะเดินตัวนี้นะ
ป่าเข้าไปดิ ป่าไปเข้าฮอตเลย
เฮ้ยพาเดี๋ยวมันหนีไม่ออก
หนีไหน
นี่
ฮะ มันก็คนละตัวไม่ใช่เหรอคุณณรงค์
ก็น่าเลย แต่ว่ามันจะ
แล้วจะเป็นอะไรล่ะ
มันจะเป็นน็อตก่อนเอาสองตัว
ป่านี้เราก็กินนี่ดิเอานี้ไปเข้าฮอตไป เออ
ทางเลือกนะ
มันไม่มีทางเลือก
เพราะว่าขยับตัวนี้มาก็ต้องหนีตัวนี้
แล้ว ถ้าเราเปิดนี้จะเปิดนี้มันมาต้มเรานะหนึ่งตัวนะ
ต้อง
เปิดนี้
เปิดไหนวะ
อย่าชี้ตัวนี้คุณเปิดมันนี่ไม่ได้
เอา
เออมึง
ไม่มันจับ
อันนี้มันหมาก
ไม่ใช่ของ
จับนี่ก็ได้
ผม
ฮะ มึงจับไหน
เนี่ย
อ่ามึงแน่จริงมึงจับเลย
พี่จับยังไง
จับสิจับสิ
อ๋อฮอตไปอยู่
เฮ้ยไอ้ใส่ฝาดิเออ
หลอนเลยเนี่ย
อุ้ย
ไปเขาฮอต
ไปเลย
ไปนี่ไหมล่ะ
ฮอตสามเรา เข้าตะกลางอ่ะเข้าตะกลาง
ไปเลย
ไปสิ
เอาเข้าเหมือนกัน
เข้าตะกลาง
เอากินเนี่ย
เข้ากิน
เข้ามุมดิเฮ้ยอยู่ทำไมวะ
เหี้ยแล้ว ฮอตต่อไปตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน
เที่ยอะไร ทำไม
เดี๋ยวมันเดินมาต้มมันก็เหมอไปเลย
แล้วจะแป๊บนึง
เอาไม่ได้ยินสอนเออนั่นเออ ข้ามมุม
เหมือนว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเล่นไปก่อน เอาฮอตไปบอม
ใส่ฝาหน่อยดิเออเอาฮอตเลยมา
เนี่ยผมแถมฝาให้แล้ว
เออโอเคอย่าละลานอย่าละลานเข้าดิมันรออะไรล่ะมึงโดน ใส่ฝาดิ
ไป
ใส่ฝาดิเออ
ซ้าย
โอ้ยเหี้ยมันจบแล้วโอ้โหพวกมึงแข่งจริงว่ะเฮ้ย
มา ผมบังดิ
อ่า อ่า
เสมอสองรอบแล้วเนี่ย
อ่าก็ อ่าก็ยังนำสองศูนย์
เออ
จะช่วยพี่ต้องช่วยผมด้วยนะ
โอ้โห
อ้าวผมช่วยพี่นะ
เฮ้ย ไอ้บอมกูไม่ช่วยมึงหรอกกูไม่ช่วยมึงหรอก
มึงไม่ฟังกูบ้างอ่ะ
อ่ะก็แล้วแต่พวกมึงเนี่ย
ไม่ฟังตรงไหน
เออ
มึงระวังหลอยวะนะมันจ้องจะหลอยมึงแล้วนะมึงระวังนะมันจะเอามึงแล้ว
ถ้าเขาบอกถ้าเขาถ้าพี่บอกดีเขาก็ฟัง เนี่ยเขาจะเอามึงแล้วเนี่ย
ใช่ก็จะเอาหนีเอานี่ก่อนไง
เออ
เออแล้วมึงรออะไร
แล้วไป
หลอยไปเนี่ย
มึงไม่ไปสักที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้น้องตัดสินใจ
ต่อทิ้งไปดิ เกกะ
ขอมั่ง
เออ
ขอมั่งขอมั่งเออเนี่ยแผนสองแผนสามเว้ย
เอา
บอกว่าจะไม่ขอ
นึกว่าจะต่อ
สองเท่า
เฮ้ยมึงไม่ต้องไปรีบเอาสองสองเท่าหรอก
ไปตัวเดิมอ่ะ
อีกแล้วโดนอะไรป่ะ
อย่างนี้ไม่ใช่ขอมั่งแล้ว
เออไม่โดน
อย่างนี้ไม่เรียกขอมั่งแล้ว ไม่มั่งแล้วอย่างเงี้ย
กิน
เล่นเองเลย
ไปกินทำไม
เฮ้ยได้เวลายัง
เขากินเลย
อะไรวะหมากว่ามันไม่มี
กินเข้าไปเลย
แล้วเกียร์ต่อ
เดี๋ยวอย่ามานี่ให้เขาเอาสองแล้วเราเอาสองกลับ
ต่อทิ้งไปดิวะ
กินมันเข้าไปดิ
ใช่เดี๋ยวนี่เขาเอาเอาเอาสอง
หนีไปดิ
แล้วพี่มาทำไม
เข้าไป เดินมากับซัด
อ้าวฟรีแล้วเนี่ยพี่ตอง
เดินมากับซัดสองมันไปตอนนี้ไม่ได้ยังไงมันมานี่แหละ
ตอง ฟรีฟรีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนดิถ้าสองถ้าสองเข้าพี่โดนสองกลับใช่ไหม
เออ
มาเลย
เอามาฟรีแล้วเนี่ย
จะไปยังไงวะ
ปียังไงแล้วเขาไม่เดินตัวนี้ไง แล้วเขาไม่
ผมเอาแล้วมา
เออ
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันปะ
เฮ้ยอย่าพึ่ง มึงดูช็อตก่อนดิมันกินได้กี่ทางเนี่ย
ที่เดินเข้ามุมไป
ไม่ใช่ มึงมึงเดินนี่ดิเนี่ยเนี่ย
น่าผมเดินเข้ามุม
ไม่เอา
ถ้าเขาเลิฟมาเนี่ยรับสอง
มันมันเดินตรงนี้เมื่อไหร่มึงได้เปรียบมึงเชื่อกูมึงจะไปเข้า
เข้ามุมไม่ได้มึงมึงเดี๋ยวมึงจะโดนเยอะ
เนี่ย
ใช่ถ้าเข้ามุมแล้วก็สองต่อกำไว้สองตัว
ถ้าเปิดกินเดี๋ยวก่อนถ้าเปิดกิน
สอง
มันมันกินปิดอยู่
จริงไหม
เออเปิดกินเลย
อ่ะ
เออเปิดกินไปเถอะ
เนี่ยมันเนี่ยมันนี่กินไปนี่นะอ่ะโอเค
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องกินให้ถูกนะงั้นตัวสอง
ทำไมก็ถูกแล้วไง ไม่ใช่เราก็อย่างนี้ไง
งั้นเรากินขึ้นมาเนี่ยใช่
ว่า เขาเขากินนี่ก่อนเขากินที่สองทีหลังดิ
ถูกแล้ว กินสองไหน
กินนี่ดิ กินนี่อ่ะ
แต่ว่าเขาก็ไม่กล้ากินนี่หรอกเราก็สองไม่อุดเลย
แล้วกินนี่พอกินนี่ก็เอาตัวนี้ล็อก
เออ
อย่ากินนั่นโดนสองปิดอย่าโดนสองปิด
กินไป
อ๋อเจ้าสองคือกลับมานะ
อ๋อฉลาด
เออ มันเป็นอะไรล่ะบอม
เออ
กูบอกแล้วว่าอย่าไปเชื่อนะลุงอย่าไปเชื่อนะลุง
เป็นอะไรล่ะ ฟรีเห็นไหมพี่ตอง มันต้องอย่างนี้ เออ
พอแล้ว
พี่ลงเดินตาหนึ่ง
แล้วมึงไปเชื่อเขาทำไม
พี่ลงเดินผมไม่ได้เดิน
เนี่ยพี่ตอง
ไอ้เวร
บางอย่างต้องคิดดี
สามศูนย์
กูบอกว่าอย่าไปเชื่อนะลุงอย่าไป
เฮ้เราอยากกินดี
สามศูนย์
ถูกไหมเมื่อกี้เนี่ย
เอา โอ้โห
ไม่
เออ
ฝั่งฝั่งนู้นรับคนป่ะ เอานรงค์ไปอยู่ด้วยหน่อย
เฮ้ยระวังหลอยนะ
โอ้ยอะไรจะมาหลอย
มึงต่อก่อนไหม
พี่ไม่ต้องบอกผม
มันไม่มีอะไรหลอยแล้ว
โอเค
พี่ไม่ต้องบอกบอก
โอเค
เออ
เขากินเลยไหม
บอกไปผมเป็น
สองแม่งไปเลยสัตว์
ต่อกันแล้วไปแล้ว
เฮ้ยกินคุมไหม
เอาไอ้เพชรเอาไง
ขึ้นไปทำไม
เอาแล้วเอาแล้ว กินอีกเหรอ
คิดสิของอร่อย
เฮ้ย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 
อุดดิ
ตู้ทำไมล่ะรับไม่ดีกว่าเหรอ
อุดก็ดีแล้ว
ก็รับไปสิกล้าไหมล่ะ
รับไปดิ
เออ
รับไปดิ
อุดอุด
กล้าไหมล่ะ
อุด
รับดิ
เช่นสอง
เฮ้ยจะแดงสองกลับเลย
เออ
กินอีกไหม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เดินออกไป
ไปเลย
ทำไหมไม่เอา
เฮ้ยขำไม่ได้ขำมันก็แดกฟรีมึงดิ
อะไรเนี่ยเอาดีๆเนี่ย
ก็แล้วแต่มึง
เออเนี่ย
จับยกอีกอะ
แล้วกัน
อ่ะเดินนี่ให้เขากินไปเลยแล้วต่อเข้าฮอต
ก็เดินแล้วอ่ะ
อ่ะโอเค
อ่าไปต่อเข้าฮอต
มันก็ไม่มีอะไรนี่บอม
ใช่
มีอะไรมีเลยนะ
เออ
เอาล่ะมากินมันดิเนี่ยมากินมัน
เออมันกินเลย
เอากินมันก่อน
ไปแดกฟรีดินั่นน่ะ
ไปเลย
กินมันก่อนดิ
ให้มาต่อเหรอให้เขามาต่อเหรอ
กินก็กินไปเถอะ
ไป
ไปไล่กินอีกทีได้ไหม ให้เขาหลบเอาไล่อีกที
กินเลย
ไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ไล่อีกที
ไปนั่นแหละเข้าฮอต
ไปก็ฮอต
ได้เวลาแล้ว
เออโถมึงทำอะไรเนี่ย
ไป
เส้นมันนะถูกแล้ว
กูแทนที่จะไปต่อเขาฮอต
ไปไปไปนี่เขาจะกินเราจะกินเรา
นี่นะ
เออ
ไปนี้เดี๋ยวไปนี้ก็ได้
ถ้าถ้าถ้ากินเลยล่ะ
กินไหน
เนี่ยกินตัวนี้เลย ทำอะไรวะ
เอา
เวลาเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ย
ไม่ทันแล้ว
ต้มฮอตไหม
มันต้มมึงเปล่าวะ
ต้ม
ก็ต้มมาตกล็อกตัวนู้นไง เออ
ไปกินปีมัน
กินแม่งเลยแต่แค่กินก่อนเลย
เนี่ยมาแล้วกิน เฮ้ยไปได้เฮียมากินโดนแดกสองเลยเฮ้ยน่าเอาว่ะเมื่อกี้เนี่ยไอ้บอม
ไป
กินเลย
กินเลย
ถ้าเชื่อพี่ต้องแพ้ผม
กินอีก
เหรอ
หลบไป
ลบไป
ลงไป
เอา
ยังไม่ได้สองสองใจเย็น
เอาฮอตตัวเนี้ย
ยังยัง
ใจเย็น
มาขึงนี่พอแล้ว
สองใจเย็นสองใจเย็น
เฮ้ย
เนี่ยเอาฮอตตัวเนี้ยมาขึงเนี้ย
มันถึงยังไง
ก็ถึงไปดิ
มึงก็จับดิ ก็จับดิ
เอาหูออกมาสิตัวเนี้ยมาตัด
เอาจับดิ
ก็จับดิ
ตาเนี้ย
จับดิ
จับดิ
ไอ้นี่ก็ไม่มีมารยาทเลยจะใส่ฝายมามั่งกันไปเลยนี่งงแล้วก็ทะเลาะกันอีก
จริงๆผมอยากได้เยอะกว่านี้พี่
ไป
ไปดิเฮ้ย
ต๋อง
ไปตัวเดียวนี่แหละ
เออ กูดูที่มันจะมีอะไร
เดินมา
เอามาสี่สามมาเนี่ยโอ้ยบอมชนะ
เออเรานำอยู่ มากกว่าไหมใช่ไหมล่ะ
อ่ะมึงกลับไปทำไมอ่ะ
มึงจะแหลมไหมนะ
ก็มาอยู่ตาเนี้ยเดี๋ยวมึงมาจับกิน
ไม่
เฮ้ย
ฟรี
เขาจะหาเรื่องกินสอง
เขาจะเอาตรงนี้มึงอย่ามึงอย่า
มึงทำอะไรมึงจะให้เขากินฟรี
อ๋อมันมันต้องมานี่มันต้องมามันต้องมานี่ไง
เออก็ไปก่อนเลย
เออ
มันไม่กล้ากินมึงแล้ว
มึงยืดทำไม
ดูบอด
เนี่ยเอามาแล้วอุดตัวเนี้ย
มามามา
อุด
เออ
ไป
ไปดิ
ขุดไป
อุดไป
มันยากไหม
เดินมาเลยเดินมาเลยมาจ้างมัน เอาดิ
มันต้องเดินเดินนี่สิ
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวมันจับกิน
มึงเข้าไปจับ
เอาก็ให้กิน
ให้กินแล้วเข้าเลย
มึงไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะ ยังไงมันก็ต้มมึง
มึงไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ
เออ
กิน
เข้าเลย
เอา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 มึง
ถ้าไม่เข้าเขาจะมาอุด
เอาตัวฮอตต้มดิเอาฮอตต้มไม่ได้ตัว
เอา
เอา
สอง
แทนที่จะเอาเบียร์ต้มไปฮอตต้มโอ้ยตองแกสติส
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา
ตังดีวะเนี่ย
ไอ้บ้อมมึงเอาดีๆ
เออเอาเอาเปลี่ยนเปลี่ยนตัวพอยัง
พอแล้ว
พอเร็ว
มันสี่แล้วเนี่ย
พี่ช่วยผมหรือ
ต่อไป
พี่อะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ไม่ฮอตมันดีมันก็กลับไปนู่นแหละไอ้หวังเข้าสอง
มึงเอากี่กระดาน้
โอ
ฮะเอากี่กระดาน
ฮอตมาอุดมันจบตั้งนานแล้ว
เอาสอง
คนละสอง มึงเอาแค่สองออกกลัวสองไง
เราชนะก็อยู่แล้ว
โอเค
ตีเสมอก่อน
แต่หมา
เฮ้ย
เพราะตอนนี้
กวาง
รีบๆตั้งดิมันเวลามันน้อย
มันสี่ เร็ว คนละสองคนละสอง
โอ้
มึงมึงชนะสองออกเลยนะ
ถูก
เดี๋ยวกูเข้าไปตีเอง
ถือว่าอ่อยให้เขาแล้วกันวันนี้
เออไม่เป็นไรอ้อยมาเรายังไม่ได้เอาจริง
แต่ก็ไม่ได้อ่อยได้ไงมันต้องอ่อยแล้ว
มันจะไปอ่อยยังไงสภาพอย่างนี้
ทำอะไรวะ ต่อทิ้งเลยนะ
ต่อไป
อ่าทำไมขึ้นไม่เหมือนเดิมวะ
อ้าว
สอง
แตกกระจายหมดเลยพี่
มากไหม
เขาจะ
หมากใหม่อีกแล้ว
เขาจะร้อยกูขึ้นนี่เห็นไหมบอมกูต่อทิ้งแม่งก่อนเลย
ดีมากดีมากเออ
มันไส้
ไม่ได้กินแล้วหรอก เอาไง เอาไงมึง เอาแล้ว ใสว่ะ
ใส่ดิ
โอ้ยเดี๋ยว
ใสแล้วเอา
อ้าว
ไงนะอ๋อ
ต่อต่อก่อนเลย
จบเลย
ต่อก่อนเลย
นี่คือนี่
ต่อเขาก็มาค้ำดิ
คำไหน
แล้วก็ไล่กินนี่เหรอไม่ได้ใจเย็น
เฮ้ย
เอา
มันถูกแล้วนะต่อมันถูกแล้วนะมึง
ต่อดิ พี่ไล่ยันพี่ก็
เขาขึ้นมาค้ำ
คำมันมันกัก
ไล่ก็ไล่ยันนี่
มันกักสองตัวอยู่นะ เอาแล้วแต่มึงเลยหากมึงไม่เอา
ไม่เอาไม่ไม่เอาบอมใจเย็น
ไม่เอาก็ไม่เอา
มึงเชื่อกูดิ
ต่อ
ต่อเสียตีตัวหนึ่ง
เดี๋ยวตีตัว
มาปึ๊บ
ก็ละไล่นี่ไง คนละตัวเอาไหม
ไหนวะ
ก็ลองดู
เดี๋ยวเราพลาดเอา
อ่ะลองนี้เดี๋ยวไล่ตรงไหนวะกูอยากรู้
จะไล่ตรงไหนอยากจะรู้
กูอยากรู้มันไล่ตรงไหน
อ่ะกูนับแล้วนะ
เป็นไงกูบอกมึงแล้วใจเย็น
ปีอ่าเอาไง มีแล้ว
จะไล่ไงวะบอม
เออ
เออมันต้องมีอยู่แล้ว เฮ้ยไม่กินได้ไหม
เฮ้ยมันต้องกิน
ไม่กิน
กินไปก่อนกินไปก่อน
เอ้ยสบายใจ
มึงระวังให้ดีนะ
โอ้ยทำไมผมต้องระวังพี่
เดี๋ยวมันตลบหลังเรา
ฮะ
กินเลย
เดี๋ยวมันตลบหลัง
ทำไมตลก
เอาก่อนเลยสี่หนึ่งก่อนเลย
เข้าไปเลยเหี้ย
ตรงนี้เฮ้ย
หนีดิเฮ้ยอ้าวผมกินเขาอ่ะเนี่ย
เออ
ไอ้สัตว์เฮ้ยไม่ได้ระวังเลย
ระวังหลังด้วย มึงเท้าคางนี่มึงคิดไม่ออกหรือว่ามึงไม่คิดจะเดิน เออโล่งเลยถ้าไม่บอกก็ไม่เดิน
อ่ะแล้วทำไงวะเนี่ย
แล้วแต่เราแล้วตอนนี้ มันจบแล้วเนี่ย
พี่กระจบอยู่เรื่อยเลย
เอ้า มันจะเดินไหนวะ
ผมก็เข้าฮอตนี่
กินเขาเข้าฮอต
เอาเหรอ
เนี่ยผมเติมฮอตได้แล้วนะ
ไม่ใช่พี่ขึ้นใส่ขาไปเลยเขาเดินไหน
เอา เฮ้ยคาไม่ได้เฮ้ยคาไม่ได้
อ๋อแล้วเขาเดินไหน
เอาเข้าฮอตดิ
คาได้ดี
ขาได้ไม่ขาไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เป็นไรมันคาไม่ได้
ขาเนี่ยแล้ว
ไม่ดีนะ
แล้ว
เขาเขาเข้าฮอตเลย
ดี
แล้วเข้าไหนถามหน่อย
นู่นเลย
เอาแล้วสรุปจะไม่ให้เขาเข้าเลยไงฮอตเนี่ย
ใช่
ผมอยากรู้ว่าเขาจะเข้าไหนวะ
อ้าวอ้าวเดินแล้วอ้าวอ้าว
เอาไปตะกลางอ่ะ
เอาแล้วทำไมมึงไม่ไปก่อนวะ
ไม่เป็นไรไอ้บอมไม่อยากรู้ว่าเข้าแล้วเป็นไรอ้าว
เอาตะกลางดิ
เข้าเลยเข้าปุ๊บ
มันต้องเข้าตะกลางอ่ะ
มันไม่ได้นะบอม
เออ
มันติดเนี่ย
มึงอะไรของเออกูยังงงอ่ะมึงบอกเลยมันเป็นอะไร
ติดเนี่ยสองนะ แต่มึงจะเสียถ้าเอาเสียสามสองมึงเอาไหมล่ะ
กูว่ามึงจะมึงจะยับแล้วนะ
สามสองเอาไหม เออ
มันไม่ได้นะบอมไอ้บง
ไม่ได้
มันไม่ได้มึงทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่ไม่เขาอ่ะเขาอะไรทำอะไรไม่ได้เอาเอาฮอตหนีด้วย
เขา เราหนีอย่างเดียวตอนนี้หนีอย่างเดียวก่อนตอนเนี้ย
หนีฮอตอ่ะ จะต้มเลยนะเนี่ย ไปนู่นก็ต้มนี่นะ
ต้ม
เขาออกมาตาเดียวนะไง
ออกตาเดียวก็ต้ม
มาเดี๋ยวก็ต้มต้มเลย
เออแค่ละ
นี่ไปเที่ยวนรก
อืม ทำไมจะเดินไม่ได้ผมเดินไปแล้วอ่ะ
เออ
โอ้โหกูคนนี้ก็มีแผนอะไร
ไม่ใช่ผมดูผิดตา
โอเค
เออ
ผมจะเย่นี่ก่อนไง
ก็บอกมันไม่ได
แย่ส้นตีนแหละมัน
แต่
้
จะไม่ได้
แต่ตัวนี้มันหาย
กูก็บอกแล้วว่ามันไม่ได้มึงก็ไม่
ตัวนี้มันหาย
เฮ้ยไปตั้งใหม่ดีกว่า
เชื่อ อ่ะมึงจะเอียงทำไมเนี่ยเดี๋ยวกูก็ไม่ได้เล่นไงชิบหาย
เริ่มมั่งสิมั่ง
นั่นก็แย่ให้กินก่อนเลยแล้วออกมา
เดี๋ยวให้กิน
เออ
ก็ออกมาไล่นะ
แย่ให้กินผมก็ต้ม
อ่ะแล้วมันจะหนีไหนวะ
ต้มไม่ได้
อะไรของพี่เนี่ยพี่นอกจากพี่จะแย่ตัวนี้
ต้ม
ต้ม
ล้อม
นี่อ่ะต้มตัวนี้ต้มตัวนี้
มึงกินสองไม่ได้เหรอเนี่ย
ไม่ไม่หิวอยากต้มตัวเดียว
เฮ้ยไม่ถึง
มึงกินสองดีกว่า
ไม่ถึงยังไงวะ
อ้าว
ไม่ถึง
มันเป็นอะไรไม่ถึงไม่ถึงก็ไม่ถึง
เออไอ้เหี้ยต้มทรงเด
เออ
ตัวเดียวพอ
ไปพี่พายเดี๋ยวก็งานเข้าอะ
ต้มตัวเดียวนี่พอแล้วตัวเดียวพอ
โอเค
ต้มทรงเดไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเอานะ
โอ้ยกูก็รอกูก็รออยู่
เออ
เดี๋ยวมันเอา
พอยังเนี่ย
ไปเว้ย
เอ้
อันแน่
ย
แพ้บงเลยเลย
สี่หนึ่งเฮ้ยเร็วๆเดี๋ยวกูต้องคืนอีกสองคนละสองกระดาน
อ่าอ่าอ่าที่กินไปไหนกินงานไปไหนหมดวะ
เอาแค่ที่
ไปนี่โดนไปสี่
เดินไม่เป็นแล้วเริ่มจะเดินไม่เป็นแล้ว
เราแพ้ไม่ได้ไง
ฮะ
เราแพ้ไม่ได้
เฮ้ย เขาทำอะไรวะนะ มานี่เราขึ้นนี่
เออโอเค
ขึ้นไปเลย
นั่นไง
เฮ้ย
ขึ้นไปเลย
ขึ้นนี่เหรอ
เออ
ไปไปไปขึ้นไปสองเลย
น่ะตามอีก
ไปสองหน่อยเว้ย
มาต่ออะไร หลักละล่างเอาไว้มั่งโหมึงนี่เปิดทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
เอาเขาต่อแล้วเขาต่อเขาต่อ
กิน ไม่พูดถึงมันกินปุ๊บใช่ไหม
เออ
มันกินอยู่แล้ว พี่ต๋องลงมาเลยดีกว่าป่ะ
เอออย่าอย่าอย่า
ไป
อยู่ในเกมอยู่ในเกม
ต่อยนะ
แล้วแต่เรา
จะต่อเขาดีปะเนี่ย
ได้หมดอะ
ไม่อยากให้ต่อดีแล้ว
แล้วตกลงไม่คิดจะออกเลยไงไอ้พวกนั้นนะ
กูก็ดูได้เหี้ยสี่ตัวเนี่ยกูดูทรงเหมือนจะ
ไป ไปตรงนั้นอ่ะ
ไป
ไม่ออก
ไป
มานี่ มานี่ เดี๋ยวนะ
บงระวังนิดนึงนะ
ไม่ต้องระวัง
ไม่มาเขาว่าเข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 าดักเรา
เอากิน
กิน
เขาฮอตอยู่เฉยถึง
เราไม่ให้เข้าดิ
เออก็ออกไปทุกที่ทุกแดน จะมาเข้าฮอตยังไงวะ
อะไรอะอะไร สองเท่าเขาล็อกอย่า
อะไร
อ้าวผมไม่กลัว
นั่นน่ะ
ผมไม่ไปนี่อีก
ไม่กลัวก็เอาดิ
เอาทำไมก็ไล่ไปเลยอะไรไปละ
อ๋อเข้าแล้ว
แมวจะแล้ว
เนี่ยก็ไล่รอบอยู่
อ้าวไล่ไป
เล่นมามั่วซั่วแล้วทำดิ
อุดไป
เฮ้ยอุดไม่ได้
ทำไมอุดไม่ได้
อุดมันก็มานี่ดิ
เออ
เดี๋ยวคราวนี้มึงก็ไม่ต้องเดินกันเลยสามตัว
มึงต้องทำลูกเอ้ย
ข้ามไปก่อนไหมหรือว่าจะเดินมานี่
ฮะ
หรือว่าจะเดินมา
นี่
อ๋อ
กิน
กิน
ไปเข้าฮอตแล้วโทษทีพี่
เออ เอาดีๆไว้
ถ้าเราเราเปิดออก
เปิดออกก็เปิดมาเถอะ
เปิดออกเปิดออกกันดิ ถูกต้องแล้ว
มานี่เขาไปเข้าฮอตใช่ไหม
ไอ้บงไอ้เพิ่งเขาออกนู่น
เกิดเรามานี่ ทำไมอ่ะ
ถ้าออกนู่นจะหมดจะเดินป่ะ ถ้าออกนู่นเขาเดินนี่เขาเดินนี่
ออกนี่
แล้วคุณต้องมานี่
ผมต้องเข้ามุมนี้เขาต้องเดินตูดนะ
ก็ตัวนี้มานี่ไง คิดก่อนนะ
อะไร ฮะ
เราจะโดนไล่อะ
ไม่เราจะเดินนี่ดิ
ก็รู้แล้วเขาก็เดินมานี่
เออ เราก็เข้ามุม
เข้ามุมเขาเดินตัวนี้มึงมานี่
มานี่แล้วเขาเนี่ย
ไอ้เหี้ยตัวนี้มันเดินมานี่ไง
ทำไมอ่ะ
มึงจะไม่มีมึงแต่ว่ากูว่ามึงเข้าฮอตตอนนี้ได้
เอาได้
กูว่ามึงเข้าได้เพราะตัวนี้ต้องมานี่ไอ้นั่นแหละไปเข้าฮอตก่อน
เอานี่ดีกว่า
อ่ะโยนดิ
ไม่อะโยโยนอะไร
โยนดิแต่สองตกเนี่ยขยับตามเนี้ยไม่ได้ฟรีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
ไหนวะ
เนี่ยก็โยนเนี่ยเขากิน
แล้วมันติดยังไงล่ะเนี่ย
อ่าเหี้ยอะไรไม่เห็นนี่แล้ว
ไม่เห็นอีกแล้ว
ทำให้ดูไปอ่ะว่าวางเนี่ยจับวางอ่ะ
เอ้ยเอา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  เอาเอาเอา
อ่ะจับวาง
อ๋อโอเค
ได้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 
โอ้โ
โอ้ไม่
ได้
หอ่ะอ่ะอ่ะก็โยนนี่อ่ะ
เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เออสองเก่งกว่าเรื่องนี้
อ่ะ อ่ะกินต่อลูกนู่นอ่ะ
เออ ไม่เห็น
เอากินตัวนี้ตัวหนึ่ง
เอา คุณติดกินนะนะ
ติดกิน
เออ
อ่า
นะเนี่ย
ก็กินอยู่แล้ว
ติดกินนะ
เออ
เออ
เออเก่งกว่าอย่างงี้
เฮ้ย
โอ้โห
เอาเดินมึงมา
เอาสิ
คนละสองกระดาน
อย่าไปเขี่ยขากล้องนะ
เดี๋ยวพี่เก่งเรื่องนี้ผมมองไม่เห็น
อะไรอะไรเถียงอีกเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรมันก็มี
เอ้าผม ผมคิดว่ามันไปรับตรงนี้ไม่เห็นไม่เห็น โอ้ยเชือกกล้วยอีกแล้ว
ขนมทอมทอมขนมทอมทอมมาขนมทอมโดนน้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็แดกสามมึงเชื่อกูดิ
เอาจ้ะ ฐานมึงหายจ้ะ
เอาไงไป ไป เดี๋ยวมึงกินกูฟรี เอ้ย
ช่วยกัน
ช่วยช่วยกันไป อันนี้ละมึง
เดินไม่ได้เลยสองตัวนี้เดินไม่ได้สักตัว
เอาไง เอาไงเอาไปเฮ้ยอย่าเพิ่งมันต้องออกนู่นก่อนตัวนึง
แดกสามไหมล่ะ
เดี๋ยวไว้เอา
ตัวนี้ ไม่ได้
เอาไง
ไปไม่ได้เลยไปต่อก็โดนสาม
มึงก็ออกนู่นในตัวเดียวมึงจะไปออกไหนวะ มึงคิดจังเลย
สามก็สามเท่า
มีมีมีชี้มีชี้มีชี้ ทำไหน
ทำไว้ทำไว้
ถูกตัวนะถูกตัวนะ
ทำไว้ดิ
จะไปคำทำไมล่ะไม่ต้องคำ
ถูกตัว ไม่จับตัวจับตัว
มาหาไม่เจออะไรเลยเราไปตัวตา
เข้าไปเต้นทุกตัวเป็นไรไป
อ้า แหมมึงพูดอย่างนี้กูสะอึกเลย
เออ
มันมึงเส้นกูก่อนเหรอ
อ่ะ
โอ้แล้วจะเข้าได้ไหมอ่ะเส้นนั่นน่ะ เข้าไม่ได้
ไปกูก็ไปเส้นเหมือนกัน
ไป
ไป ไปมึงไปกันเลย
ไป
ไปเอ้าทำไมไปทางนู้นอ่ะ
ไป เอาก็มันต้มมันเข้าไม่ได้ก็มึงบอกเองว่าให้ไม่ให้มันเข้า
แล้วถ้าเกิดเขาขึ้นมาแย่พี่ตรงนี้
เออก็ปล่อยมันดิ
นี่แหละ
เดี๋ยววันนี้
ให้มันแย่ไป
แย่ก่อนแล้วมาจับกิน
เออมึงจับไป
แย่เขาเข้าอยู่แล้วนั่นน่ะ
เออมันเข้าไป
อ่ะไปมึงใจ
เอา
แทนที่จะไปเส้น
อย่างเดียว
เออไอ้มึงกินไป
เอา
เราจะไปกินไหนมันวะ
กินสอง
อ่ะมึงกินไปเลย
อ่ะจับตาเนี่ย
กินสอง
เออมึงกินไปเลย
ตัวเดียวพอให้กินไม่พี่เปิดนี่ดิให้เขาเปิดตูดบ้างดิ
เอาเหรอคนละตัวเหรอ
ไม่ใช่ไอ้เขาเปิดตูด
อ๋อหมายถึงแกเนี่ย
แล้วพี่พี่ได้ฮอตสองตัวไง
อ่าอ่าอ่าเชื่อบอมนะอ่ามึงกินมา
ไม่ใช่ ไอ้เขา
กินได้หนึ่งอ่ะ
เอาฮอตกินอยู่แล้วเอา
อ่า กูใส่ฮอตใส่ฮอตอ่าอ่ามึงละอ่ะ
ไอ้นี่ฮอตเขา ไอ้ ไอ้นี่ฮอตเขา
อ่าฮอตฮอตอ่ะกูใส่อ่า
ต้มก่อนเลย
ฮะ
ต้มก่อน
อ๋อต้มก่อน
มันมีเหรอไอ้ตัวนั้น
มี
เข้าไป
อ้าวไม่มีแล้วมึงก็ได้
อ๋อ
เข้าไปเข้าฮอตไปดิ
เอาเขายัง
เอาเอาใส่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  มึงไม่ต้มกูก็ต้มอ่ะ
ไป
ทำไมหมาเยอะกว่า
กลับมาให้
ก็กินไปเลยวะ
ที่ไหน เอาเดี๋ยวค่อยกิน ผมกินได้เสมอหมากฮอสผมอะ กินไม่ได้แล้ว เออเอาไปนี่เอาไปนี่มา กิน
อ้าว
อ้าวอะไรวะ
อ้าวร้อน
อย่าไปจับตูนตูนสองเนี่ย
แดดนี่ก็โดนสองแล้วดิ
เป็นไรล่ะ
อ๋อ นี่นี่นี่
เออทีมเราช่วยกันดีนะ
โอ้โหเฮีย
อ้าวกินสามครับ
จับเอ้ ย
กินสามครับมาครับมาครับ
มาเป็นร้อยไม่เดินไอ้เหี้ย
มาครับ
ให้มึงต่อดิ
โอ้
ไม่มันมันแพ้เพราะพี่ไปโอ้ยเฮียเอ้ยพี่ไปเสียอาการให้เขาคู่ต่อสู้เขารู้แล้วอ่ะ
เอ้าไม่ใช่ตาผมอ่ะ
ไอ้เหี้ย วางไอ้ตา
มึงเล่นไปสี่กระดานแล้วคนเดียว
ไอ้ตาเป็นร้อยไม่วางไอ้ตาไปวางไอ้ตาเนี่ยเสียเชิงเลย
ไม่ได้สี่ด้วยคนเดียวมันกี่เท่าไหร่เนี่ยหกแล้วมั้ง
อ่าแล้ว สี่มันสี่
เอาแล้วใครเล่นเนี่ย
มันสี่ ได้หมดได้หมดผมให้หมดเลย
นี่ไง เอาเหรอ ไม่ใช่ถามฝั่งนู้น
อ๋อ
ไม่ได้ถามพี่ เฮ้ย
พาพาไปนิดนึงพาไปนิดนึง
ทำไมเขามากันวะ นี่
ขึ้นไปจุนขึ้นไปจุน
จูนเพื่อ
เดี๋ยว
จูน
เอากิน
ไล่กินเลยรับไป กินไปอีก
เฮ้ยหมากนี่มึงชนะไอ้บง
ได้อีกแล้วอ่ะ
เออมึงเคยเล่นชนะกูจำได้ไอ้หมากไล่กินไล่กินกันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนะ
พี่ขึ้นมาต่อ
กินให้เขารับให้เขาขึ้นมาต่อเฮ้ยมานี้
ใช่พี่ขึ้นมาเนี่ยให้เขาต่อ
ชนะ
กูดูอยู่เมื่อวาน
เออ
ไม่เป็นไร
ชนะเหรอ
ไม่ไม่ชนะก็แพ้มีสองอย่าง
<laughs>
เอากินดิเรา
ต่อ
อ๋อ
มึงชนะแล้วเนี่ย
เออ
ขึ้นไปนี้
หมากนี้แม่เขาโยนสามก็จบแล้ว
อืม
หมากนี้แม่เขาโยนสามก็จบแล้ว
อืม
แล้วก็ไม่มีฟรีด้วย จริง
อืม
เมื่อวานเล่นกันอยู่เฮ้ยไม่ใช่เมื่อวาน
ไป
เฮ้ยอย่าเสริมดิ
ไม่เสริม
เสริมอะไรไอ้ข่าวตกใจหมดเลย
ไป ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เขาจะโยนแล้วเข้ามุมก่อน
เข้าไปลูกเข้าไปเข้าไป
ไม่ได้แดกพี่ตองผมบอก
เข้าไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
แล้วผม
เข้าไป
ก่อนดิ
ไม่เป็นไร
พี่จะเดี๋ยวอะไร
เข้าไปผมขอเอง
เอาเข้าเข้าไป
เออไป
ไป
เฮ้ยไปไม่ได้
ถูกแล้วมันโยนไม่ได้เขาไม่มีตาอู้เนี่ย
อ๋อ
มันต้องรอจังหวะหนึ่ง
เออใช่ใช่
ผมดูเมื่อวานอยู่มันไม่แพ้ไอ้หมากเนี่ย
เกือบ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 
ไป
เขาอาจจะแย่
ให้มันเข้าฮอตไป
ฮะ
เข้าฮอตไป
เขาฮอต
เติมฮอต
คุณจะสแต็กผมง่ายๆเนี่ยนะ
เติมฮอตมา
สมองเลยจะเติมแล้วได้ไง
เออ เออเพิ่งกระบอกให้เติมไง
เออ
เอาไป
แล้วจะไปให้เราไปเข้าฮอตจะกินฟรีเราบ้าเปล่าวะ
โน้ต
มาให้มึงเติมฮอตมา
เฮ้ย มานี้มานี้เราเราชนะ เราฮอแล้ว
ให้เขาอีกตัวไหมเรา
เออ
ให้เขาต้มฟรีๆเนี่ยนะ จะดีเหรอวะ
ต้มเนี่ยมันไม่กล้าต้มมึง
อ๋อไม่กล้าต้มเหรอ
นั่นน่ะ
ออกมาก่อนไหม ออกมาก่อนไหม
เออเออเออ กินมาเลย
กินไหนวะ
นู่นเนี่ย
อ๋อกิน
เอาเอาไป
ไม่มีอะไรให้เขาฮอต
ไปเอ้ย
เลย
เฮ้ยอะไรมันไม่คนละตา
เออไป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 
เออลองเช็คก่อนดิ
เออมันตา
ทีมงานที่พูดเลย
เดี๋ยวแพ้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 
เฮ้ย
เติมให้ผมมั้งดิ
โอ้ยใครจะต้มมึงแล้วใครจะต้มมึงแล้ว
อุ้ยเติมให้ผมบ้างดิ
มึงมึงไม่เติมเลยอ่ะ
สองตัวเลยนี่
มึงเอาจะให้กูเติมเขียวอ่ะ
เออ จะให้เติมอย่างเดียว
ไปเลย
ไป
ลุยไปเลย
ลุยเลย
เฮ้ย
กลัวอะไรวะ
คุณเลือกเองนะ
ตัวอะไร อ้าวก็หลบดิ
เออ
คุณเลือกเองนะ
ครับ
อืม
เฮ้ยหนีไปดิ
หนี
หนีไปก่อน
แดกแม่งเลยล่ะ
อ่ะ
หนีไปก่อน
ไปหนีกันหนี
ไปอีกสิ
ไปอีก
เฮ้ย สัตว์เลย
ลากไปฝั่งนู้นดิ
ลากไปทำไม
ลากไปฝั่งนู้น
ลากเลยเหรอ
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยลากไปฝั่งนู้น
เขาต้มมึงก็
เขาต้มไหน
มึงก็ตรงหน้าฮอตมึงนี่เหรอ
ตกหน้าฮอตเราต้องลากตัวนี้
เหรอ จริงดิ
เฮ้ยเขาลากมามาฝั่งนี้ลากไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งบอม
เขาลากไปสุดนู่นใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยว
มันไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรแล้วก็ดูดิ
มีอะไรที่ไหนแล้วมันไม่มีมันทำอะไรไม่ได้
ไม่มีอะไร
เอาให้เขากินไหมเราก็ต้มสองชนะนี่
ก็กินไปดิ
นี่เหรอ
เออให้กินนี่อ่ะ
เออ
เพราะเราติดต้ม
เราให้กินปุ๊บมันต้มมากินเออ
ไม่ใช่อะเรากินเราติดกิน
เอา
ไม่ได้ไงแล้ว
แล้วทำไมไม่ทำ ไปไหน เฮ้ย
เอาเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเดี๋ยว กินสองเนี่ยนะ
นี่น่ะสองนี่น่ะ
เฮ้ยมันมึงไม่เอาสามวะ
บอสองก็พอ
เอาสองเนี่ย
หมดเวลาแล้ว
เอาอีกแล้ว
หมดเวลาบอกสองรอบไป
อ๋อ
อะไรแล้วสกอร์
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่ได้นับ
น่าจะไม่ต่ำกว่าหกหรือมั้งไอ้บอมเนี่ย
อ่าตามนั้นแหละ
บ้าแล้วผมผมตี
ออก